สวัสดีค่ะ วันที่รอคอย ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับลูกหลาน My family lovely happy happy ค่ะ ฝันที่เป็นจริงเริ่มใกล้จะสำเร็จทุกอย่างแล้วนะคะ
ทำไมไม่ใช้ของเล่น แล้วตี้ของตี้ไหนรองเท้าของตี้อ่ะ
มาแล้ว หลานหลาน
เล่นได้หมดอะค่ะ เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีของเล่นมาอีกยังไม่มา
หลานหลานกับลุง ปูหญ้าเทียมนะคะ จะได้ไม่ต้องมาตัดบ่อยๆ ไม่ต้องมารดน้ำค่ะ ยังไม่เสร็จค่ะ รอกรรไกรมาตัดริมมันให้เอาวางแนบใส่กันให้ดูสวยงามไม่ต้องมีรอยต่อเนาะ แล้วเดี๋ยวก็จะยกเต็นท์นี่กลับเข้าไปนะคะ แล้วก็ยกโต๊ะที่อยู่ตรงนี้กลับเข้าไปนะคะ แล้วก็จะสวยงาม <laughs> เมื่อคืนก็นอนไม่หลับ สู้ๆนะคะเพื่อนๆทุกท่านขอทุกท่านโชคดีนะ เพราะว่าเออก็มีอะไรเพิ่มเติมนะคะ เพิ่มเติมเล็กน้อยค่ะ สีสันคือรางวัลของชีวิตนะคะ ครอบครัวที่อบอุ่นเป็นสิ่งที่เราปรารถนา จะยากดีมีจนยังไงก็ขอให้อยู่กับครอบครัวที่อบอุ่นเนาะ ค่ะ วันนี้ก็เพิ่มเติมวิดีโอลงไปนิดนึงจะได้ถึงสามนาที <laughs> ก็เลยบอกเพื่อนๆวันนี้ก็ ได้ตู้ถูกใจสีเหลืองมา เอามาวางอะไรก็ยังไม่มีอะไรวางนะคะ เพราะว่าตอนนี้มัน เอ่อยังไม่ได้ เพิ่มเติมอะไรเนาะได้แต่ตกแต่งก่อนแล้วเดี๋ยวก็ของจุกจุกจิกจิกที่จะเอามาประดับประดาเอามาโชว์เอามาวางมันก็เดี๋ยวจะทยอยมาเองค่ะ <laughs> เดี๋ยวก็จะทยอยมาเองนะคะ ค่ะ สุขสันต์ทุกๆวันนะคะเพื่อนๆค่ะสวัสดีมีความสุขค่ะ